สวัสดีค่ะ ซีรีส์รีวิวจ้า แอดจะพาทุกคนไปส่องกำแพงบ้านตระกูลหวังกันค่ะ ไปดูซิว่ากำแพงบ้านตระกูลหวังจะสูงขนาดไหน ทำไมสาวๆเข้าบ้านหวังแล้วถึงออกมากันไม่ได้ หวังเจียเออ แจ็คสันหวัง เกิด ยี่สิบห้า มีนา สองห้าสามเจ็ด ปัจจุบันอายุ สามสิบ ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร หรือเฮียบอกว่าเฮียสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้า เซนติเมตรค่ะ wangyibo เกิด ห้า สิงหาคม สองห้าสี่ศูนย์ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร แอดชอบเวลาปอตีเต้นมากๆเลยค่ะ หวังเฮอร์ตี้ ดีแลนหวัง เกิด ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร แอดชอบเวลาปอตีเล่นเป็นท่านประธานมากๆเลยค่ะ หวังอันวี่ เกิด สาม กุมภาพันธ์ สองห้าสี่หนึ่ง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร เห็นในซีรีส์ตัวเล็กๆ แต่จริงๆแล้วสูงมากเลยค่ะ หวังซิงเย่ เกิด ห้า มีนาคม สองห้าสี่ห้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร น้องเป็นดาราดาวรุ่งที่กำลังมาแรงมากๆเลยค่ะ หวังจือฉี เกิด ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าสามเก้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร เล่นเป็นคุณพ่อได้ฟินมากๆเลยค่ะ หวังอี้หลุน เกิด สิบแปด มีนาคม สองห้าสามเก้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร หวังรุ่ยซาง เกิด แปด ตุลาคม สองห้าสี่ศูนย์ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร หวังหงอี้ เกิด ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าสี่สอง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร ใครเคยดูน้องเล่นซีรีส์กันบ้างเอ่ย หวังคาย เกิด สิบแปด สิงหาคม สองห้าสองห้า ปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆค่ะ หวังต้าลู่ เกิด ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าสามสี่ ปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร หวังฮ่าวเฉวียน เกิด สอง กันยายน สองห้าสามแปด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร ใครเคยดูซีรีส์ที่น้องเล่นกันบ้างเอ่ย ส่วนตัวแอดยังไม่เคยดูเลยจ้า หวังจวินข่าย เกิด ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าสี่สอง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร หวังอวินคาย เกิด ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าสี่สอง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร หวังลี่หง เกิด สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหนึ่งเก้า ปัจจุบันอายุ สี่สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ดาราตัวพ่อตัวมัมมาแล้วจ้า หวังอี้โจ เกิด ห้า สิงหาคม สองห้าสามเก้า ปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร หวังหยวน เกิด แปด พฤศจิกายน สองห้าสี่สาม ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร หวังจืออี้ เกิด สิบสาม กรกฎาคม สองห้าสามเก้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร เล่นซีรีส์แนวหนุ่มแบดแบดคือดี หวังตั๋ว เกิด ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าสามสี่ ปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร หวังหลินข่าย เกิด ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าสี่สอง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร เป็นไงกันบ้างคะทุกคน สำหรับกำแพงบ้านตระกูลหวัง ทั้งสูงทั้งแข็งแรง งานดีกันมากๆเลยค่ะ